สวัสดีครับวันนี้
ตอนนี้จะเอาไปลงตรงไหนละหมา
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องการดั้มซิ่งนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ
ถ้าบ้านในอูนอ่ะ ถ้าแม่ว่า
ก็วันนี้อยู่แถวบ้านโชคใหญ่นั่นเองครับ
ได้ไหม
ติดกันหน้าผมนี่แหละ
ได้
เก็บงานตอนที่
เพราะว่าบ้านพี่ติ๊บก็สามร้อยแม่
เขาว่าให้มา รีวิวให้
นั่นแหละเดี๋ยวแม่คุยเด้อ
เพราะมันไกลไม่โครมจอดรอ
เดี๋ยวแม่จะไปคุยกับเขาเด้อ
ที่นี่ตักไปตอนนี้ก็ได้นี่ แค่ไม่ตอนถึงเนาะเดี๋ยว
เพราะว่าเขาเดือดร้อนเขาต้องการเหมือนกับพี่ติ๊บทำบ้านอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็เอาประมาณเต็มมาแหละกี่เที่ยว
นี่นะครับ ไม่อยู่คันใหม่อยู่คันเดียวนะพี่น้อง เอาเขาไปไหนอ่ะ
เขาโทรมาหาอยู่
เดี๋ยวเราจะไปพาไปชมดูแมคโครนะครับ
ย่านงวกไส้งวกควายอยู่
อยู่กับร้อยสี่สิบนะครับวันนี้ โบโก้ สติ๊กเกอร์ก็ไม่มีเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมานับดูอันนี้กันนะครับหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเก้าเก้าหรือเปล่า เพราะฝั่งนู้นดินปิดอยู่นะครับ เสียงเครื่องไอเสียงเครื่องเนี่ยเงียบ ได้ยินว่าเขาจะเอาไปทุบเมนหรือเปล่า ทำโอนะครับแต่ก็พวกหกล้อนู่นน่ะ จอดอยู่นู่นครับเอาแค่ไปแมคโครอย่างเดียวครับ อันนี้มาจากทำงานยังไม่ได้เข้าบ้านเลย เสียงเครื่องเงียบ เราไปดูรุ่นบุกเบิกกันนะครับเจ้าร็อก โอ้บุกเบิกจริงๆ คนไหนร้อย ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบได้นะครับ ก็นี่ตกเย็นมาก็ สังสรรค์กันนิดหนึ่งนะครับ สังสรรค์หรืออะไรก็คุยกันหรือเปล่า คุยเรื่องงานครับ ก็คลิปนี้ ก็ สั้นๆนะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับช่องการดั้มซิ่งครับ
ไม่รับเลยพิมพ์อะไรมาผมไม่ดูเลย